ท่านป่วยสามโรค โอ้ รูปเดียวแต่อยู่กลุ่มที่สาม ไม่เป็นไร แน่ไม่เป็นไรรูปเดียว ช่วยสงเคราะห์ได้หรือก็เดี๋ยวพระอาจารย์ตักไปก็ได้เนาะ ตักไปแล้วไปแบ่งกันเนาะเอาได้ ถ้าป่วยนะบอกนะครับ <coughs> เออ เอ๊ะได้ข่าวว่าเออพระคุณเจ้ามาจากชัยนาทถึงตรงไหนเนาะวัดอะไรไม่รู้ ชัยนาทบ้านผมนะ <laughs> เอออ่าหลวงปู่คารมด้วยฮะ วัดอะไรอ่ะ ฮะ ไหนคุยกันหน่อยสิ อ่ะเหรอเอามาจากหลวงปู่เหรอเอองั้นก็แล้วแต่ <laughs> มากับหลวงปู่อ่าผมอยู่อำเภอหันคา นะครับหันคาอ่าวันพรุ่งนี้ ก็ไม่แน่อีกเลย เออ วันพรุ่งนี้ก็ไม่แน่อีกเลยจะมีขนาดนี้หรือเปล่ายังไม่รู้เพราะว่าวันนี้พยายาม ฉันไปก็ไป แผ่เมตตาส่งไปตามสายลมเออขอให้ญาติโยมมาทำบุญกันเยอะๆเนาะเนี่ยนะ พลังแห่งบุญกุศลนี่ไปถึงนะครับ ไอ้ที่ป่วยก็หายที่นายก็รักว่างั้นนะ เออเวลาบุญมาวาสนาก็ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็นาย เวลา บุญพาวาสนาก็ไม่ช่วยไอ้ที่ป่วยก็หนักที่รักก็นายเนี่ยโอ้ยลำบากนะลุกป่วยนั่งป่วยนี่นะ เพราะฉะนั้นต้องรักษานะ ศีลธรรมรักษาคุณภาพอันนี้ไว้ให้ดีเลยคณะครูบาอาจารย์เลย นะอันนี้ถือว่า ช่วงนี้ช่วงนี้เพิ่งจะเริ่ม ทำกรรมฐานเนี่ยยังหรอกนะ ยังต้องอีกสักให้พ้นไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วทีนี้จะเห็นแล้ว เออจะเห็นแล้วเออทุกข์มันเป็นแบบนี้เนาะสุขก็มันเป็นแบบนี้เนาะนะเออ สุขกับทุกข์นี่อยู่ที่ใจ